สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sakamoto Days Weekly ฮะและนี่เป็น สัปดาห์ที่เราจะมาพูดคุยกันในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก นะครับอ่ะก็สืบเนื่องจากตอนก่อน เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจมากนะผมไม่คิดเลยว่ามันจะแบบว่า ตัดมาแล้วก็กระชับขนาดนี้อ่ะ คือเปิดตอนมาปุ๊บเราก็เห็นทาราปะตะเลยนะไม่มีการตัดไปเล่าฝั่งชินก่อนหรืออะไรเลย แต่ สิ่งที่ <laughs> สิ่งที่ผมผิดคาดมากๆเลยเนี่ยในตอนนี้เนี่ยแล้วก็คิดว่าเราทุกคนคงผิดคาดนะครับจากที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราก็จะคิดนะว่าเอ้ยถ้าทานาปะตะมาสู้อย่างนี้ใครจะจับคู่สู้ทานาปะตะล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ มันจะกลับไปตัดไปเล่าฝั่งเซบะก่อนไหมอะไรเงี้ยสรุปไม่ใช่นะสรุปไป <laughs> ตัวละครฝั่ง เออฝั่ง X ที่โผล่มาเป็นตัวแรกเนี่ยไม่ใช่ทานาปะตะด้วยซ้ำแม่งเป็นโกสึเว้ย เฉยเลย คือผม เริ่มคิดแล้วล่ะว่ามันน่าจะเป็นโกสึตั้งแต่ตอนที่มันบอกว่าโอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงไปมันมีอะไรผิดปกติแล้วก็เออจะถ้าเป็นทานาบะตะมันเป็นเสียงอ่ะมันไม่น่าจะใช่คลื่นไฟฟ้ามั้ง ถ้างั้นมันต้องเป็นตัวอื่นอะสิแล้วตัวอื่นที่เหลือคือใครอ่ะ ใครเป็นโกสึอ่ะผมบอกโห โกสึว่ะ แล้วทานาบะตะเอาไงอ่ะถ้าโกสึโผล่มาตอนนี้แล้ว ทานาบะตะเอาไง อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ระหว่างที่โกสึโผล่มานะแล้วก็เรียกว่าแสดงให้เห็นว่าพลังของโกสึอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วใช่ไหม เฮ้ยผมไม่แน่ใจอ่ะพวกคุณ จำได้เปล่าว่า โกสึมัน มันเล่นเรื่องความเร็วในตอนก่อนหน้าหรือยัง คือผมคุ้นๆว่าตอนก่อนหน้าโกสึมันไม่ได้ เล่นอะไรเรื่องความเร็วใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นว่าเอ้ยเอาจริงมันก็มีอย่างหนึ่งด้วยก็คือ หยิบความเร็วออกมาใช้ด้วย ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละนะตัวละครใช้พลังสายฟ้ามันก็ต้อง มันก็ต้องเป็นความเร็วอยู่แล้วนะมันก็ต้องมีพลังกับเรื่องของความเร็วติดตัวอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเปล่าวะ อยู่ๆผมก็มีในหัวก็ได้นึกถึงซันซัตแต่ซันซัตมันแบบว่ามีพลังความเร็วไหมนะช่างมันเถอะช่างมันก่อนช่างมันก่อนนะครับเออ โอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณลุมฮอฮะ ตัวละครที่แบบใช้พลังสายฟ้าก็ต้องมีเรื่องไอ้นี่นะฮะมันก็ต้องมีเรื่องความเร็วอยู่แล้ว ก็เห็น เฮียแกก็วิ่งทะลุโผล่เข้ามาเลยผมมา เอ่อประจันหน้ากับคุณซากะเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้ชินากะช่วยไว้แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยไม่สิก่อนก่อนก่อนที่จะแบบว่า ซัดกับคุณชินากะเนี่ยเราเห็นว่า <laughs> อันนี้เป็นฉากที่ผมค่อนข้างชอบเป็นฉากที่ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ ชินโดนซัดกระเด็นออกไปนอกไอ้นี่นะโดนกระเด็นออกไปนอกตัวรถ แล้วมี <laughs> มีคุณคนขับรถคนดีคนหนึ่ง มาหิ้วชินไว้เอ้ยไอไอเรื่อง เอ็น พี ซี ของเรื่องนี้เนี่ยนอกจากมันจะไม่สนเรื่องสนราวอะไรเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งผิดมนุษย์กันด้วยนะครับตอนแรกผมนึกว่าคนที่แข็งแกร่งจะมีแค่พวกป้าๆร้านสะดวกซื้อร้านป้าๆตามห้างซะอีกแต่ว่าแม้แต่คนขับรถทุกรถบรรทุกเนี่ยก็แข็งแกร่งเหนือมนุษย์เหมือนกันคุณคิดดูดิจะหิ้วคนหนึ่งคนน่ะ มือเดียวอ่ะ <laughs> มันไม่ง่ายด้วย มันยากด้วยหิ้วคนหนึ่งคนมือเดียวขณะที่ขับรถไปด้วย มันไม่น่าจะง่ายนะเว้ยแปลว่าไอ้หมอนี่มันแข็งแกร่งน่าดูเนี่ย แต่ช่างมันเถอะครับผมจะ <laughs> เออมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติของ เอ็น พี ซี ไอ้เรื่อง Sakamoto Days มัน ถ้าบทจะให้มันทำอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเออช่างมันเถอะก็แค่หิ้วชินมือเดียวเนี่ยเรื่องกล้วยๆนะครับ อ่ะโอเค ขยับ ขยับถัดจากเรื่องของชินเนี่ยก็คือคินตากะสู้กับตัวโกสึนะคินตากะสลัดตัวเองพุ่งลากโกสึออกไปข้างนอกผมคิดว่าเฮ้ยสายฟ้าสู้กับความเร็วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เลวนะ มันก็เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจนะเนี่ยเออก็เลยนึกว่าอ่ะนึกว่าจะกลายเป็นว่าศึกจับคู่ระหว่าง โกสึกับคินตากะซะแล้วสรุปไม่ใช่นะครับสรุปเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ ไอ้แกร็บแกร็บที่รับทาราบาตะมาด้วยเนี่ยมันคือใครนะครับ ผมก็คิดแหละว่ามันน่าจะเป็นแบบผู้พวกเดียวกันน่ะแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นตอเลสนะ ก็เลยกลายเป็นว่าศึกตะลุมบอลแบบมีทั้งตอเลสมีทั้ง อ่า โกสึมีทั้ง ทาราบาตะโผล่มาเนี่ยแบบโอ้โหนี่กาจะกาจะปิดเรื่องปิดจ็อบกันตรงนี้เลยไหมเนี่ย ไอตัว ไอตัวคิปเปไม่ต้องออกโรงแล้วมั้งที่อุตส่าห์ ตีความได้เนี่ยอุตส่าห์ไขปริศนาได้ว่าเดี๋ยวซากาโมโตะจะมาที่ ไอตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วมั้งถ้ามันจะมากันทั้งแก๊งทั้งก๊กขนาดนี้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นศึกสามคนนะครับตัวตัวตัวละครฝั่ง New Order ฝั่ง X เนี่ยมีอยู่สามคน แล้วก็เป็นเริ่มเป็นการเริ่มเปิดศึกไปจบตอนนี้ด้วยการที่ชินใช้ เออสิ่งของรอบตัวในการเอามาสู้นะครับ ซึ่ง สิ่งของรอบตัวนี้ก็เป็นน้ำนะเอาเอาน้ำมาฉีดใส่รถเนี่ย มันก็ดูเท่ดีแหละ แต่ผมพูดตรงๆว่ามันก็นะ มันก็ดูน่ารักไปนิดนึงอ่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง แบบ มันไม่ได้ดูน่ากลัวไม่ได้ดูอันตรายขนาดนั้นนะ มันก็เลยแบบเออมันก็ดูน่ารักดีนะฉีดน้ำเข้าไปให้ จมน้ำบุ๋งๆอยู่แป๊บนึง แต่มันก็คงไม่นี่มั้งมันก็คงเป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะจุดๆนั้นนั่นแหละแบบว่ามันก็ขัดสมาธิไงมันก็ทำให้ ขัดจังหวะได้ประมาณนึงเหมือนกันอ่ะอืม แล้วพอคิดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งต่อมาที่คิดได้ก็คือ เฮ้ย มีน้ำมีโกสึ แบบนี้มันจะเล่นมุกเดิมไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะเล่นมุกเดิมปะ ผมว่าคงไม่มั้งมันเล่นมุกน้ำและโกสึไปแล้วอ่ะมันคงไม่ มันคงไม่เล่นซ้ำหรอกหรือไม่อย่างมากก็คงเอามาแซวเฉยๆอ่ะมันคงไม่มันคงไม่ เอาสิ่งนี้มาเล่นซ้ำอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพราะฉะนั้นก็ คงเริ่มเปิดตอนหน้าด้วยการแบบ ต่อสู้ที่ตึงเครียดน่าดูเลยแหละ อ่ะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยมันจบที่ตรงนี้จบที่ set up สถานการณ์ว่าเป็นฝั่งคุณซากะสู้กับฝั่งออเดอร์ที่กำลังไล่ล่ากันอยู่ ฝั่งคุณซากะเนี่ยที่เริ่มหันมาสู้แล้วมีอยู่สองคนนะครับก็คือชินกับลุงคินดากะ แล้วก็ทางฝั่งนั้นเนี่ยมีอยู่สามคนตึงๆทั้งนั้นด้วยกันตั้งแต่โกซึทานาบะตะแล้วก็ตอเรสนะ ก็ พูดได้ตามตรงว่าตอนนี้สิ้นหวังนะ <laughs> สิ้นหวังเลยแหละผมไม่ ผมไม่เห็นภาพนะถ้าพูดตรงๆสภาพตอนนี้นะผมไม่เห็นภาพเลยยกเว้นว่าแบบจะมีปาฏิหาริย์บัฟคุณเอาอีบัฟฮานะจังมาร่วมสู้ด้วยเนี่ยมันก็คงไม่น่าจะไหวนะครับ ต่อให้เอาแบบบอยหยุดขับรถแล้วก็มาช่วยสองนี้สู้เหอะ คือตอนนี้ผมกลับไปย้อนอ่านไม่ได้ผมเลยทบทวนเนื้อหาได้ไม่ดีเท่าไหร่ว่าเอ้ยสรุปมันเป็นยังไงนะคือมันมันหยุดรถแล้วรอสู้กันเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นศึกแบบไล่ล่าหรือเปล่าแบบขับรถไปไล่ล่าไปอะไรเงี้ย ก็ก็เลยไม่รู้ไง ว่าจะออกมาเป็นอีรอบไหนนะครับ แต่พูดตรงๆก็น่าสนใจมากถึงแม้จะสิ้นหวังเนี่ยแต่ก็สถานการณ์น่าสนน่าน่าสนใจมากๆนะครับ อืมมาเพราะฉะนั้นเรามานั่ง คาดเดาดีกว่าว่าตอนหน้าเนี่ยจะออกออกหัวก้อยออกมายังไงนะครับ อืมถ้าจากความเห็นส่วนตัวผมเลยนะส่วนตัวผมล้วนๆเลย ผมคิดว่ามันจะ <laughs> ทุกท่านอาจจะไม่ชอบไอเดียนี้ทุกท่านอาจจะไม่ชอบไอเดียนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันจะต้องเป็นการที่ชินแม่งได้โชว์อะไรบางอย่างแน่ๆเลยว่ะในตอนหน้าเนี่ยผมว่ามันจะเป็นมันจะต้องเป็นตอนที่ชินได้โชว์อะไรบางอย่างก็แบบคือตอนนี้มันก็มีการเกริ่นแล้วใช่ป่ะว่าคุณคินดากะพูดนะว่า โอ้นายนี่เริ่มจะเหมือนเริ่มจะต่อสู้เหมือนซากาโมโต้เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ มันอาจจะเป็นการที่ชินได้โชว์อะไรสักอย่างในตอนหน้าหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้สามารถแบบพลิกกลับมาเป็นเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเลยทันทีหรอกแต่ว่าอาจจะ เรียกว่าไงดีอย่างไม่ได้โชว์ของอ่ะได้ถ่วงเวลาอะไรเงี้ย อืม มันก็อาจจะได้ได้ทำอะไรอย่างนั้นบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วจบตอนด้วยการที่ว่าแพ้นะครับจบตอนที่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ผลแล้วกำลังเสียท่าแล้วก็น่าจะต้องมีคนมาช่วยแล้วล่ะคือผมคิดว่าผมไม่เห็นภาพจริงๆว่าแค่ชินกับคินดากะจะสามารถ รับมือสถานการณ์ตอนนี้ไหวนะครับคือมันโห แค่สองคนยังรู้สึกลำบากใจนี่นี่สามคนด้วยซ้ำอ่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีคนมาช่วยนะครับแล้วถ้าถามว่ามีใครมาช่วยจะเป็นใครไปได้อีกล่ะครับโถ่เอ้ยก็ในเมื่อ ในเมื่อมันมี ในเมื่อ เอ่อตัว คามิฮาเตะมันมาช่วยเฮซึเกะแล้วมันก็ต้องมีอีกสองคนรอเคลื่อนไหวอยู่แล้วสิครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะไหนๆโกสึก็มาอยู่ตรงนี้แล้วมันต้อง มันต้อง มันต้องมีล่ะมันต้องมีนะมันต้องมี มันต้องมีคุณชิชิบะโผล่กลับมา ล้างอายกับ โกสึแล้วล่ะ โอ้โหขนาดนี้แล้ว นะผมว่าถ้าผมจะเชียร์ผมว่ามันต้องเป็น น่าจะต้องต้องมี คุณชิชิบะละคุณชิชิบะต้องโผล่มาได้แล้วครับ คือผมค่อนข้างจะห่วงนะผมก็จะห่วงโกสึไว้ ให้แบบว่า คุณชิชิบะมาเป็นคนต่อสู้ด้วยผมไม่คิดว่าจะให้โกสึมันสู้แล้วก็แพ้แล้วก็หมดสภาพไปก่อนนะครับคือมันโดนจองกฐินไปแล้วนะว่าต้องมีคนมาแบบเจอกันคราวหน้าฉันจะเอาคืนเอาคืน เออเพราะผมคิดว่าน่าจะมันน่าจะต้องเป็นบทให้คุณชิชิบะนะในการที่จะสามารถเอาชนะโกสึไปได้เนี่ย อืม นะฮะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ ออกมาไม่น่าจะเป็นอะไรที่แบบไอ้สองคนนี้รับมือกันอยู่ฝ่ายเดียวหรอกเอออาจจะมีอาจจะมีทำกันเองอยู่บ้างช่วงหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นนะก็ว่ากันไปนะครับ โอ้ <laughs> ไหนๆผมแวะผมแวะอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ชาวแชทตรงนี้สักแป๊บนึง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า เออ ตอนนี้เนี่ยมัน สั้นนะครับอ่านแป๊บเดียวก็จบแล้ว <laughs> ก็จริงนะครับค่อนข้างที่จะเร่งรัดรวดเร็ว แล้วก็ครบถ้วนดีตอนนี้เนี่ย แต่มันก็เพิ่งเพิ่งเป็นตอนปูสถานการณ์นะครับแล้วก็ ก็เข้าใจได้ครับ มันยังไม่ใช่ช่วงแบบว่า ต่อสู้พีคๆมันไม่ใช่ช่วงบทสรุปของตอนบทสรุปของการต่อสู้อ่ะก็ ก็ยอมรับได้แหละอย่างน้อยมันก็ setting มาซะ กับออเดอร์สามคนนะ ไหนนะไหนนะ มีใครแสดงความคิดเห็นอีกไหม อืม เออบางคนก็บอกว่าลุงยศมุระเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ บทหายไปนานนะ <laughs> จะกลับมามีบทบาทไหมในเร็วๆนี้นะ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าลุงยศมุระน่าจะต้องมีบทบาทออกมาคู่กับอามาเนะแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติลุงแกไม่ออกมาก่อนนะถ้าลุงแกไม่ได้ออกมาสู้ช่วยสู้ในศึกไหนๆก่อนเนี่ย ถ้าอามาเนะมีบทเมื่อไหร่ทุกคนก็รอได้เลยครับ <laughs> รอรอลุงยศมุระโผล่มาได้เลยนะผมว่าน่าจะเป็นในช่วงๆนั้นแหละนะที่ลุงแกมีบท อืม ไหนมีคนบอกว่าตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวพวกชีบะซังมาแน่แต่ว่า มาเปิดศึกกันตรงทางด่วนเลยเออ เดี๋ยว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 คุณน้ำตาลหยิบจักรยานมาเป็นดาบอะไรใจเย็นนะ โกสึอย่าให้มีอย่างที่สี่เชียวเอ้ยคุณน้ำตาลบอกว่าเดี๋ยวให้น้องฮาน่าโชว์อ่ะผมว่ามันก็จะเกินไปมันก็ไม่ใช่มันก็จะเกินไปหน่อย อืม กับอีกทางหนึ่งอ่าอีกทางหนึ่งที่ผมเพิ่งคิดออกก็คือ มันอาจจะเป็นการ รั้งตัว รั้งตัวบางคนไว้หรือเปล่าแบบหมายถึงถ้าสามต่อสองเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้แน่ๆ เขาอาจจะแค่ คินากะกับชินอาจจะแค่รั้งตัวของแบบทานาบะตะกับโกสึไว้เฉยๆหรือเปล่า แล้วก็ปล่อยให้ตอเรสตามซากาโมโตะต่อไปอย่างเงี้ย อ่าผมคิดว่าจะออกเป็นเป็นเป็นในทางนั้นก็ได้นะ ถ้าถามว่าทำไมคิดอย่างนั้นเหรอเพราะผมคิดว่าเอ้ย บท ไอ้ ตอเรสอ่ะ มันน่าจะต้องเก็บไว้ให้คุณซากะกลับมา พิชิตแหละเพราะฉะนั้น คนที่ได้สู้กับตอเรสเนี่ยน่าจะเป็นคุณซากะนะครับดังนั้นก็อาจจะให้แบบว่าตอเรสเนี่ยตามคุณซากะต่อไปแล้วก็รอคุณซากะตื่นแล้วก็ซัดกับตอเรสมันตรงนั้นเลยอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะเออก็ผมก็คิดว่าก็เป็นอีกทางที่เป็นไปได้นะ โอ้ คุณ Cat Forget Man เนี่ยบอกว่าตอนหน้าชินกอฟซากะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะ คือคือก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมันน่าจะทำได้ในขอบเขตที่ว่าผมคิดว่าชินอ่ะทำได้ในขอบเขตที่ว่าเป็นการหยิบ พลิกแพลงสิ่งต่างๆแบบเรียนรู้จากคุณซากะไงแล้วก็พลิกแพลงสิ่งต่างๆมาใช้ในการต่อสู้อันนั้นน่ะก๊อปได้แต่เหมือนคินากะจะพูดไว้นี่ว่าเรื่องแบบพละกำลังอะไรเงี้ยมันเป็นพรสวรรค์ติดตัวนะครับมันอาจจะไม่สามารถ ก๊อปปี้กันได้ อะไรอย่างนั้น อืมไหนเดี๋ยวสู้รถคันอื่น ยังคงเชียร์น้องนะเดี๋ยว เดี๋ยวจริงเหรอคุณไอ้ยังเชียร์สิ่งนั้นอยู่เนี่ย โอ้ผมว่ามันก็ นิดนึงอ่ะเอ้ย อ้าวโอเคผมผมมาเชียร์ด้วยอ่ะผมมาเชียร์ด้วยละคือถ้าเป็นน้องฮานะกระโดดลงมาเนี่ย อาจจะมีใคร คนที่เคลื่อนไหวอาจจะเป็นตอเลส เออเพราะว่าตอเลสเนี่ยเคยสัมผัสความอบอุ่นของน้องฮานะมาแล้วใช่ไหม คนที่มีการเคลื่อนไหวคนที่มีการเปลี่ยนแปลงคนที่แบบน่าจะแบบมี reaction กับการกระทำของน้องฮานะเนี่ยน่าจะเป็นตอเรสนะครับก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ตอเรสย้ายฝั่งหรือเปล่าเออเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าก็ก็ก็ดูจะเป็นไปได้นะแต่ผมว่าน้องฮานะกระโดดออกมากระโดด กระโดดออกมาจากรถที่วิ่งอยู่บนทางด่วนเนี่ยผมว่านี่ก็ เกินเด็กไปนิดนึงนะ ยกเว้นว่าบอยจะจอดรถแล้วอ่ะ ก็ก็รอดูดีกว่าว่าจะออกเป็นยังไงฮะ ชินดีนะค่ายตำนาน เออ โอ้ตอนหน้าบัฟชินอีกแง่ๆเลย แม่งเอ้ย บัฟชินอีกแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนทำไมทุกคนเริ่มเอ็นเอียงไปที่ไอเดียให้น้องฮานะออกมาสู้นะใจเย็นนะ ตอนหน้าเฉลยจริงๆแล้ววงการนักฆ่ามันอ่อนลง แค่โกสุกับทาราปตะยังระดับ โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้คุณไอซ์เสนอไอเดียมาได้น่าสนใจมากผมแอบอยากให้เป็นแบบนี้นะจริงๆถ้าแบบถ้าถามว่าความเป็นได้แบบไหนที่ผมอยากให้เป็นมากที่สุดอะผมอยากให้เป็นแบบนี้สุดเลยคือให้ให้คิดากะมันเก่งกับ เก่งโคตรๆอ่ะเก่งมากๆอ่ะเก่งขนาดที่สายแบบ แบบอ่ะ tag team กับชินให้ชิน support นะให้ให้ชิน support แล้วคินากะมันสามารถจัดการสถานการณ์ตรงนี้ได้ด้วยตัวเองอ่ะผมจะรู้สึกแบบว้าวนี่สิวะระดับออเดอร์รุ่นบุกเบิกอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะ happy มากๆนะ แต่แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าคินากะแม่ง dead flag แน่เลยว่ะต้องแบบอารมณ์แบบโอ้ปวดหลังเออนอนนานเออมีป่วยแล้วแบบต้องโดนรุมกระทืบอ่ะ มันต้องออกเป็นท่านั้นแน่ๆเลยว่ะถ้ามันแบบให้คินากะโชว์ในช่วงแรกอะนะ เออแต่ถ้าพูดตามตรงผมอยากให้มันโชว์ราศีออเดอร์เลยนะคินากะให้มันโชว์ดีๆไปเลย ซัด ไอ้สามคนเนี้ย เอาเน้นๆไปเลยดีกว่า นอกจากลูกกับเฮซึเกะจะมีคู่ไหนจบจริงๆอีกไหมคะ มีแหละมีแหละเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับไป ช่วงโรงเรียนแหละมั้ง คุณซากะกำลังทำภารกิจลับอยู่ภารกิจลับอะไรครับ <laughs> คุยกับลิองอยู่ อ่า ไปหาลูกก่อนอืมผมว่าคุณลุงยศสึเวลาน่าจะไปโผล่ที่ เจ ซี ซี อ่ะอาจจะไป อาจจะต้องมีให้บทคุณตาโผล่มาก่อนด้วยอ่ะบทคุณตาแล้วกันผมผมคิดว่าต้องมีบทคุณตามีบทของอากาเนะเนี่ย อามาเนะเออมีบทของคุณตาบทของอามาเนะแล้วก็ ตัวลุงยศสึมาระค่อยโผล่มานะครับ ผมว่าตอนนี้ต้องเข้าถึงตัวซากะแล้วน้องคานะออกมาห้ามแล้วตอเรสใจอ่อนชัวร์เออ เออถ้าเป็นอะไรประมาณนั้นน่ะก็ ก็ดูเป็นไปได้นะอาจจะไม่ถึงกับใจอ่อนแบบเลิกตามล่าไปเลยแต่อาจจะแค่ แบบลังเลอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อเวลาได้นิดหน่อย ถ้าเป็นประมาณนั้นก็เป็นจุดที่ยอมรับได้นะผมว่าตอเรสมันก็ยังไม่อยู่ในจุดที่จะแบบ กลับใจได้เลยในทันทีขนาดเนี้ยมันแค่เพิ่งแบบสัมผัส ความอุ่นมันนิดๆหน่อยๆอ่ะมันมันแค่เพิ่งแบบเปิดโลกอ่ะมันไม่ได้แบบอินกับอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างที่คุณ Can't Forget Man พูดเนี่ย ผมว่าก็ดูมีความเป็นไปได้สูงแบบแค่ให้ลังเลแป๊บหนึ่งใจอ่อนแป๊บหนึ่งแล้วแบบพอจะซื้อเวลาได้แล้วคุณซากะตื่นมา โอ้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวป๋าจัดการเองหลังจากนี้ ถ้าเป็นทรงๆนี้ผมว่าก็ ก็ดูดีนะ มีทั้งโออีมีทั้งฮานะจังตอเลสอาจจะยัง อาจจะอึ้งคนเก่งแบบนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อซาบซึ้งถึงความอุ่น ซากะแบบตอนกินข้าวอ๋อ อืมให้ลุงตอเลสซาบซึ้งอย่างนั้นเลยนะ ผมว่าคงเรามันคงทำให้เราเห็นถึงความหนักใจของตอเลสมั้ง เหมือนเหมือนถ้าใครอ่านวันพีซอ่ะก็จะคงคงจะออกมาเป็นอารมณ์คล้ายๆกับตอนที่คิซารุไปทำภารกิจที่เกาะเอ็กเฮดนะที่แบบเออภารกิจก็ต้องทำแหละแต่มันก็นะมันก็หนักใจอ่ะมันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่หรอกแต่แบบเอองานเป็นงานว่ะ แล้วก็อาจจะก้ำกลืนฝืนทน ทำหน้าที่ต่อไปอะไรเงี้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าคุณตอเลสนี้ลุงลุงตอเลสนี่น่าจะ เป็นคนประเภทนะนะเป็นคนประเภทที่ทำงานทำอะไรทำจริงทำจัง ไม่วะ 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 ไม่นี่หว่าไม่ไม่นี่หว่ามันไม่ได้เป็นคนจริงจังกับงานนี่หว่าถ้าตอนเล็กเป็นคนจริงจังกับงานมันเก็บคุณซากะไว้ตั้งนานแล้วเออ คิดดีๆแล้วไม่นี่หว่า ถ้าตอนเล็กเป็นคนจริงจังกับงานมันเก็บคุณซากะได้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบแล้ว มันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้จริงจังกับงานนี่หว่า อืมก็ดูเป็นไปได้นะดูเป็นได้เป็นได้มากขึ้นที่ที่จะมีบทบาทของ เอ่อลุงตอเลสเอาอีกแล้วก็น้องฮานะเนี่ยมีการ พูดคุยกันมีการแบบว่าประทะอารมณ์กันสักนิดสักหน่อยก่อนที่แต่ผมว่ามันจะต้องจบลงที่แบบคุณซากะตื่นมาแล้วก็มาฉันกลับมาแล้ว อะไรเงี้ยไว้ใจป๋าได้เลย อย่างนั้นแน่ๆเลยว่ะ หรือว่าคือตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเงื่อนไขในการ เงื่อนไขในการตื่นของคุณซากะคืออะไร คือผมจำไม่ได้ว่าย่าโจพูดไว้คือย่าโจบอกว่าทุกย่าโจทำทุกอย่างไปหมดแล้วที่เหลือก็อยู่แค่ว่า พลังใจของคุณซากะแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันต้องไปแบบ ต้องไปรักษาแผลรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน อีกอ่ะมันถึงต้องแบบเตรียมเตรียมพื้นที่พยาบาลไว้ที่ เจ ซี ซี ครับคือผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขในการตื่นของซากาโมโตะเป็นยังไงนะณจุดๆนี้แต่ถ้ามันเป็นแค่แบบว่าแค่พลังใจอ่ะผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็ตัดไปแบบตัดให้คุณซากะไปคุยกับลิองอ่ะคุยแป๊บนึงแล้วแบบโอ้ลืมตากลับมาฉันพร้อมแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยวะ อืมคุณลุงหอว่าผมว่าพวกชิชิบะอาจจะไปสู้กับพี่ชายโอนิ โอนินะไหนๆก็มาจากโรงเรียนเดียวกันแล้วอ่าอามาเนะอาจจะแยกตัวแล้วไปเจอโยซึมุระ แยกอีก ครับพอดีอืม แหม มันก็ได้แหละไหนๆคือมันก็มีจุดเชื่อมโยงที่มันเป็นแบบพี่พี่น้องโรงเรียนเดียวกันเนอะแล้วไหนก็เป็นคู่ดูโอด้วยอ่าถ้าไปทั้งทีก็เป็นดูโอ เป็นดูโอชิชิบะกับดูโอโอซารากิไปเลยนะ อุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นแม่งตึงแน่ๆเลยว่ะผมว่าไอตัวพี่ไอตัวคนพี่มันก็เก่งเอาเรื่องนะมันไม่ถึงกับแบบมันก็คง ไม่ว่า มันก็คงซัดกับชิชิบะได้ประมาณนึงอ่ะคงแบบคงพอสูสีอ่ะคงไม่ถึงกับขาดลอยหรอกมั้ง ผมคิดว่านะ อืมถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสนุกดีครับแต่แหมผมเฮ้ยผมเชียร์ผมอยากให้ ทำไงให้ชิชิบะมันมาซัดกับโกสึอ่ะไอสองคนนี้มันเคมีมันเข้ากันได้อ่ะ มันปะทะคารมกัน โบ๊ะบ้าดีอ่ะผมอยากดูอีกอ่ะ อืม ก็ ยังไงก็ได้ครับสำหรับผมอะผมว่าแค่คุณชิบะมีบทผมก็พอใจครับ เอ้ยแต่ก็ยังแอบเชียร์อยากให้มันมาซัดกับโกสึอยู่ดีว่ะ อ่ะแต่ถ้าถ้าพูดว่า ตอนนี้ผมสนใจ ผมสนใจบทบาทของตัวละครไหนที่สุดนะ ผมสนใจบทบาทของตัวละครคินดากะที่สุดเลย ตอนเนี้ย ผมคิดว่า โหตอนนี้คินดากะต้องได้เฉิดฉายแล้ว จริงๆมันต้องเป็นมันต้องเป็นแบบ ตอนของคินดากะแล้วตอนเนี้ย นะครับ พอแล้วเลิกได้แล้วตอนของชินเนี่ยเลิกได้แล้ว <laughs> พอแล้ว ถ้าตอนหน้าเปิดมาชินแม่งได้โชว์เท่จนแบบ ตอนจนแบบ อะไรอะจนแบบคินดากะชมว่าโอ้เก่งขึ้นนะเนี่ยโอ้เก่งมากเลยโอ้สุดยอดเลยผมจะเฮ้ย ขอละ ถ้าจะขนาดนั้นก็เปลี่ยนชื่อชินเดย์เหอะ ให้บทคนอื่นบ้างให้บทคนอื่นบ้างครับชินมันโชว์มาหลายตอนแล้ว นะ ให้บทคินดากะบ้างเถอะ เออผมลืมอีกตัวละครหนึ่งไปก็คือตัวบอยครับ บอยเนี่ย เออไม่แน่ใจว่ะผมไม่ผมไม่เห็นภาพว่าบอยจะมาสามารถมาสู้ตรงนี้ได้ขนาดนั้นคือคือไม่ใช่ว่าบอยไม่เก่งนะแต่ผมหมายถึงว่า สไตล์การต่อสู้อ่ะผมไม่เห็นว่ามันจะมีตัวไหนที่บอยสามารถซัดนัวได้ เท่าไหร่เลยอ่ะไอ้สามคนนี้ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะบทบาทบอยจะมีอะไรไหมตรงนี้หรือว่าสุดท้ายบอยก็เป็นคนแบบขับรถ <laughs> ไปซะอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นก็จะน่าเศร้าหน่อยๆแหละ นะผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นบทบาทของบอยอยู่เหมือนกัน คุณไอซ์บอกว่าคุณสกาใช้จิตวิญญาณตื่นมาสู้เดี๋ยวเกือบฆ่าตอเรสได้แต่สติเพราะเสียงเราอีแบบอืม แบบล่างตาขาวเหรอ อืม โอ้ อืม ถึงแม้จะดูโม้มากแต่ผมว่าก็มีเหตุผลนะหมายถึง ถ้าจะถ้าจะยัดมาก็ก็สามารถใส่เหตุผล ให้มันเป็นอย่างนั้นได้เช่นแบบนี่ไงที่คุณดูพอพูดแบบพลังของครอบครัวไงล่ะเอออาจจะแบบโอ้ยคุณอาอีกับน้องฮานะกำลังจะโดนทำร้ายกำลังแบบกรี๊ดกรี๊ดอยู่คุณซากะก็เลยตื่นขึ้นมาต่อยมันซะด้วยแบบสัญชาตญาณของการปกป้องครอบครัวอะไรเงี้ย ก็ดูเป็นไปได้นะคือถ้าจะถ้าจะแถให้มันแบบว่าให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นนะก็ได้อยู่แล้วก็แบบเอ้ย ด้วยความที่คุณซากะต่อสู้แบบไม่มี ไม่มีไอ้นี่ไม่มีสติสัมปชัญญะก็เลยสามารถปลดปล่อยพลังได้ออกมาได้เต็มที่เออปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้เต็มที่ไม่กักไม่มีกักเลย เหมือนกับในลูคิซึมเลย <laughs> ที่แบบว่าเออร่างร่างตาดำร่างไร้สติก็จะแบบเก่งเก่งกว่า ตอนที่สู้แบบใช้สติอะไรเงี้ยก็ดูเป็นไปได้ครับ คุณโรมเขาบอกว่าบอยสู้ทาราตะไม่ได้แน่นอน <laughs> โอ้ ขับรถเทพแทนอ่ะ อืม โอ้โหใจหนึ่งผมก็อยากจะแอบให้บอยมันสามารถสู้ทาราตะได้นะแต่ โอ้ทาราตะยังเก๊กไม่เลิกเลยแล้วก็ตอนแบบ ตอนที่ปะทะกันก่อนหน้านี้บอยก็แพ้แบบแพ้เลยอ่ะแพ้แบบไม่สามารถ สู้ได้เลยอ่ะ อืม ก็คงยากนะถ้าจะให้จับคู่ระหว่างบอยกับ ทาราบาตะเนี่ยนะฮะ ยากอยู่ยากอยู่นะครับ อื จะต้องให้บอยขับรถจริงๆเหรอวะผมเศร้าอ่ะ ผมอยากเห็นบทบาทบอยอ่ะแต่มันแบบเงาจริงๆเหรอมัน จะให้บอยขับรถต่อไปจริงๆเหรอ ตัวละครฝั่งร้ายเหลือใครบ้างอีกบ้างอะ คือมันมันโผล่มามีบทกันแทบจะทุกคนนะ แทบจะหมดองค์กรแล้วเนี่ยเหลือคุณแม่เหลือตัวละครคุณแม่ หรือว่าจะให้คุณแม่มาดักดักรอเจอพวกอามาเนะที่วิ่งวิ่งมาบอกข่าวคุณซากะอะไรอย่างนี้เหรอ อืมใช่ไหมเพราะเพราะในเมื่อตอนนี้มันปะทะกันหมดแล้วอ่ะอามาเนะวิ่งมาก็ได้ได้ได้จอยตี้งี้เหรอ อืม ก็ยากอยู่นะถ้าจะเขียนอย่างนั้น มันก็จะกลายเป็นศึกตะลุมบอลเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นศึกตะลุมบอลก็ดีนะผมก็อยากแอบคิดแอบอยากอ่านอะไรที่มันเป็นรสชาติใหม่ๆเหมือนกันนะคือถ้าเป็นการ์ตูนโชเน็นมันจะแบบสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือไม่ก็แบบ <laughs> อ่ะที่ที่แปลกใหม่หน่อยก็แบบทุกคนลุมสุคุนะอะไรทุกคนผัดกันสู้สุคุนะมันก็จะดูแปลกใหม่หน่อยแต่ผมไม่ค่อยเห็นเรื่องไหนที่มันเป็นศึกแบบศึกตะลุมบอลน่ะที่มันมีหลายๆคน สู้รวมๆกัน อะไรเงี้ยแบบหลายคนต่อหลายคนน่ะผมไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่หรืออย่างน้อยผมก็นึกไม่ออกแล้วกัน ถ้าเป็นการ์ตูนโชเน็นคลาสสิกส่วนใหญ่ก็จะจับคู่สู้ สองรุมหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป โง่คุณลุงพอไปแล้วสวัสดีครับโอ้สู้ๆครับ คุณลุงพอ เป็นกำลังใจให้ครับในการทำงาน เอาไว้ไปสู้กับลูกคุณแม่น่าจะชนะได้นะคะ อืม ก็ต้องอยู่ที่ว่า คุณแม่คนนี้เนี่ยเขา เก่งขนาดไหนนะครับ คือเขาเล่นมุกว่าไอ้ตัวพี่ชายคนนั้นในตัวคิปเปเนี่ยมันเก่งแบบเก่งมากๆเก่งจริงๆอ่ะ เก่งระดับออเดอร์ไปแล้วอ่ะ ไอตัวคุณแม่เนี่ย ก็ ต้องมาดูแล้วว่าเขาจะวางบทบาทให้เก่งขนาดไหน นะครับ ก็อยู่ๆผมก็มีคำถามขึ้นมาในหัวว่าไอ้พวกคุณตำรวจเอยหรือว่าไอ้ ไอ้ตัวโอตาคุแมนอ่ะไอ้ตัวนักมวยปั้มอ่ะมันเก่งระดับออเดอร์ไหม มันถือว่าเก่งระดับออเดอร์ไหม ไม่ค่อยใช่ไหม ผมว่าได้แค่แบบประมาณกลางๆถ้าสมมติออเดอร์คือ A ไอ้พวกนี้ก็แบบประมาณ B อ่ะ B ถึง B บวกเนี้ย เออมันมันคงไม่เก่งระดับออเดอร์มั้งไอ้พวกนั้นน่ะแต่ว่าไอ้ตัวพี่ชายเนี่ยโดดเด่นโดดเด่นเกินกว่าไอ้พวกนั้นแล้วก็ต้องมาลุ้นว่าไอ้ตัวคุณแม่คนนี้เนี่ย จะโดดเด่น แค่ไหนโดดเด่นกว่าคนอื่นๆแค่ไหนนะครับ อืมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าบทบาทจะออกเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวสำหรับตัวย้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวผมตัดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะมันจะยาวไปหน่อยละ โอเคส่วนในไลฟ์ก็ถ้าใครมีประเด็นอะไรก็สามารถหย่อนๆไว้ได้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มไปนั่งคุยวันพีซกันนะในตอนหน้า โอเคสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่มานั่งพูดคุยกันถ้าใครสนใจมานั่งพูดคุยในไลฟ์สดก็เล็งๆวันไว้ได้นะครับช่วงสี่ทุ่มของวันอาทิตย์นะครับหลังการ์ตูนอัพอยู่นิดหน่อย แล้วก็ถ้ายังไงก็กดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมถึงจุดๆนี้ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ